โอเคนะครับ ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมในเกม World of Tanks Blitz อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรถถัง Sherman FireFly นะครับผม ก็รถถังคันนี้เป็นรถถัง Medium Tank นะครับ ฝั่ง สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะครับผม ก็ เป็น Sherman อีกคันหนึ่งที่เล่นสนุกเลยนะครับผม โอเค ก็ เอช พี คันนี้อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ นะผม เกาะด้านหน้านะผม ป้อมปืนหนา หกสิบสี่ นะผม ด้านข้างครับ ป้อมปืนหนา ห้าสิบเอ็ด ครับ ด้านหลังป้อมปืนหนา ห้าสิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ ตัวถังนะครับผม ด้านหน้าหนา ห้าสิบเอ็ด นะครับ ด้านข้างหนา สามสิบแปด ด้านหลังหนา สามสิบแปด นะครับผม โอกาสไฟไหม้เมื่อถูกยิง เมื่อ เมื่อ เมื่อถูกชนนะครับ ยี่สิบ ระยะการมองที่ สองร้อยสิบสี่ ก็ มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผม ระยะการมองก็ถือว่า สั้นเลย การซ่อนตัวอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ซ่อนตัวได้ดีพอสมควรเลย ขณะแล่นก็ ยี่สิบห้า ครับ ขณะ เมื่อทำการยิงขณะอยู่นิ่งก็ เจ็ด นะครับผม ก็เวลาบรรจุอยู่ที่ หก วินะครับผม จอเกาะโดยเฉลี่ยนะครับ จอเกาะ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร จอเกาะผสมแบบแข็ง สองร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับผม ระเบิดแรงสูง ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับผม จอเกาะโดยเฉลี่ย โดยเฉ ไม่ใช่ ความเสียหายเฉลี่ยต่อหน่วย จอเกาะ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับผม แล้วก็จอเกาะผสมแบบแข็ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับผม ระเบิดแรงสูง สองร้อย เวลาการยิงที่ สี่ วิ มุมกดมุมเงย มุมเงย ยี่สิบ มุมกดลบหก ความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า ห้าสิบ ถอยหลัง สิบแปด นะครับผม ก็ความเร็วก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับผม ทำได้ก็ค่อนข้างโอเคเลย โอเค อัตราพลังงานต่อน้ำหนักครับผม อ่า สิบหก แรงม้าต่อตันนะครับผม น้ำหนัก สามสิบสามจุดยี่สิบสี่ ตันนะครับผม อ่า อัตราการหมุนป้อมปืนนะครับผม สี่สิบจุดเจ็ดห้า วิองศาต่อวิ อัตราการหมุนของตัวถังตัวรถถังนะครับผม ห้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง องศาต่อวินะครับผม ก็กำลังเครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด เลยนะครับผม ก็เชอร์แมนคันนี้ก็เป็นตัวที่น่าเล่นอีกคันหนึ่งเลยสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ เป็น เป็นรถ tier หกที่น่าเล่นนะ ความคล่องตัวก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวไปชม gameplay กันเลยครับผม โอเค โอเค ก็ไม่ได้เป็น top tier นะ โอกาสได้เป็น top tier น้อยมาก เน้นยิงสนับสนุนครับ เรา ถ้าเราไม่ใช่ ไม่ใช่ tier ไม่ใช่ tier สามขึ้นไปนะ ผมไม่ค่อย บอกตรงๆหรอก อืม เอ็ม ที ยานพิฆาตอยู่กับเรา ไม่ว่าการซ่อนตัวคันนี้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ อย่ายืนนิ่งไปก่อน ดูเชิงศัตรูกัน ไม่โดน มุมนี้อันตรายครับ เขายิงมาจากตรงนู้นได้ เห็นไหม มีอะไรต่ออะไรอยู่นู้นเต็มเลย นี่ เค พี สอง เราโดนเป่าแป๊บเดียวเราก็เรียบร้อยแล้วครับ เค พี สอง เค พี สอง นี่อันตรายนะสำหรับเรา แทบจะเป็นขนมเลย โดนครับ ซัดเข้าเต็มเต็ม ไม่โดน เดินครับ นำครับ มี มีคนนำฮะ โอเค โอ้โห เราเสร็จไปสองเหรอ ประตูข้างเอาเรื่องอยู่นะ โอเค เปิด เค พี สอง ไปครับ อุ้ย โดน ฝั่งนู้นยิงมา แรงด้วยนะ โอเค เราต้องเก็บ เค พี สอง ก่อน เค พี สอง จะตายแล้ว บอกว่าผมจะสนับสนุนแต่ผมก็เดินหน้าเลยนะ แทบจะไม่ใช่การสนับสนุนเลย เฮ้ย เฮ้ย เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย เอ้ย จะยิงผม ไม่ได้หรอก และในขณะนั้นเอง <laughs> โอ้โห คันนี้เกาะค่อนข้างบางเลยเนาะ เราดูทีมเราก่อน อืม คันนี้ค่อนข้างเกียร์นะ เอ็ม ที เร็ว เร็วดีเป็นรถยอดฮิตอีกคันหนึ่งเลย หลังเข้าอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย เอ็ม ที โดน อืม อี ยี่สิบห้า เป็นยานพิฆาตที่วิ่งได้โคตรเร็วเลย อ่ะ เห็นไหม มันก็ไม่เร็วเวอร์วังหรอก แต่มันก็เร็วอยู่ แต่เกาะมันก็บาง ก็อย่างที่ว่าเนาะ เร็วแต่เกาะบางเอาหาย ศัตรูหายไปอืม ผมเป็นคนงานที่เล่นยานพิฆาตไม่ ไม่เป็นเลย ไม่ใช่แค่ไม่เก่งอะ ไม่เป็นเลยคนอื่นเขาอาจจะเก่งอะแต่ผมเล่นไม่เป็นเลย ผมว่าต้องโดนหลังเขาแน่ๆว่าแล้ว แล้วโหลดไปอยู่นะคันด้านหลัง อือหือ โดนนะ มาครับ เกมแรกก็แพ้ แพ้เลย ก็ได้เงินมา สองหมื่นเก้าพัน ครับ บวกลบเหลือ สองหมื่น เลย ประมาณนี้ เชอร์แมนเป็นรถที่เล่นค่อนข้างง่าย แล้วก็โดนยิงง่ายเหมือนกัน เป็นรถที่เล่นสนุกอยู่ ไว้เล่นขำๆ เล่นฮาๆอะไรก็ได้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นรถที่เล่นสนุก ยิงสนุกโหลดเร็ว เล็งเร็ว คล่องตัวสูง แต่ความคล่องตัวอาจจะไม่เท่า ที สามสิบสี่ แปดสิบห้า นะ อาจจะไม่เท่า แล้วก็ค่อนค่อนข้างคล่องตัวอยู่นะครับผม ข้างบนเลย เอส พี ไอ สี่ เอส ยู หนึ่งร้อย ตัดเข้าเลย โอ้โห เด้ง ไม่โดน ไม่เข้าอ่ะ โอ้โห เพื่อนแตกรัวๆ ถ้าเจอทีมดีมันก็เล่นได้อะ แต่ถ้าเจอทีมไม่ดีมันก็ตามสภาพครับ เด้ง มีเด้งบ้างนะ แต่ไม่ได้บ่อย ก็ยังถือว่าบล็อกได้ ถ้าทำมุมทำองศา เฮ้ยผมว่าผมต้องถอยแล้ววะ ผมห้าวมากไม่ได้ ลืมไปไม่ให้เล่นเฮฟวี่ เล่นมีเดียม เพื่อนเก็บคิวไปก่อน เอส ยู หนึ่งร้อย ผมอยากโผล่ไปยิงเขามากเลย แต่เขาก็เป่าผมทีเดียว มีโอกาสผม เขาเป่าผมทีเดียวผมขิดได้เลยนะ โอเค เค บี สอง ดันครับผม สวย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  ผมมือให้ทีมเรา ผมมือให้ทีมเรา โอ้ย ไม่ได้คิวอย่างน้อยได้ damage ก็ยังดี นี่ไม่ได้เลย เฮ้ย เกินไปเปล่า เกินปุยมุ้ย เอางี้เหรอ เรียบร้อยโดน เรียบร้อย มาครับ อุ้ยมี เค บี สอง อยู่ด้านหลัง เวรของกรรม มาดี สวย มาดิ มาดิ เอ็ม ซิก เหรอ เอ็ม หก เหรอ เอ็ม หก โอ้ยยังมุมกดไม่ได้วะ วิ่งขึ้นเนิน เค วี สอง ต้องดันแล้วนะเพื่อน เรียบร้อย โอ้โห ยิงอย่างแรงอ่ะ รอผมอัพเต็มแล้วผมมา เล่นเจ้า เค วี ทู ให้ดู เฮ้ย ชิบหายละ ปล่อยกระจายได้เลย มาดี เปลี่ยน เอ พี ซี อาร์ เลย อุ้ยเฮียยิงไม่ทัน โอ้โห ก็อย่างที่บอกครับ เป็นรถที่เล่นสนุกอยู่นะ แต่ก็ มันสู้รถคันอื่นไม่ค่อยจะได้นะ แต่ แต่ก็เล่นสนุกดีนะครับผม ก็ ถ้าเจอทีมดีก็เล่นดีไป แต่ถ้าเจอทีมไม่ดีก็ตามนั้นแหละครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีหรอก ส่วนใหญ่ก็เกมนี้มันเล่นเป็นทีมเวิร์กอยู่แล้วเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้จบ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ